สวัสดีทุกคนค่ะ จิตวิทยาในวันนี้นะคะ ขอเสนอเรื่องของความกลัวนะคะคำว่ากลัวในภาษาอังกฤษมีหลายคำที่มีความหมายว่ากลัวคำหนึ่งอาจจะเป็นคำว่า fear fear หมายถึงกลัว กลัวก็คือกลัวใช่ไหมแต่ในทางจิตวิทยานะคะ ความกลัวนั้นมีหลายระดับค่ะ แล้วก็มีหลายรูปแบบด้วยนะคะ เอ๊ะ เป็นยังไงคำว่ากลัวในทางจิตวิทยา ขอเสนอสองคำนี้นะคะคำว่า panic แล้วก็ phobia นะคะ panic กับ phobia ต่างกันอย่างไร กลัวรถสีแดง กลัวสุนัขของใครก็ไม่รู้เดินผ่านก็กลัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะคำว่า panic และ phobia ต่างกันอย่างนี้นะคะ panic หมายถึงอาการกลัวที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันทันทีทันใด แล้วก็ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ มีผลแสดงออกมาทางด้านร่างกายหลาย ๆ แบบนะคะ เช่น หัวใจเต้นแรงจะอาเจียน หรือเช่น ตื่นเต้นจัดเหงื่อออก ตาพร่ามัว รู้สึกเหมือนเหมือนจะหอบจะเป็นลม อันนี้คือลักษณะของอาการ panic นะคะ คือความกลัว ความกลัวนี้นะคะ เจ้าตัวไม่สามารถ control ไม่สามารถควบคุมได้ แล้วมันก็มีผลกับการใช้ชีวิตนะคะ เป็นปัญหานะคะ ส่วนคำว่า phobia phobia จะหมายถึงความกลัวในสิ่งที่ไม่ค่อยมีเหตุผลแปลกๆ แล้วก็มีผลกับการดำเนินชีวิตเช่นกันทำให้มีลักษณะที่บางทีแบบหลีกเลี่ยงสังคม คิดไปเองว่าตัวเองจะเผชิญกับความกลัวที่ตัวเองนั้นกลัวหนักหนานะคะ ซึ่งความกลัวนั้นน่ะเป็นความกลัวที่ไม่ได้มีเหตุผล จริงๆแล้วมันมีเหตุผลของตัวคนกลัวนั่นแหละ แต่คนอื่นมองว่ามันแบบมันมัน nonsense มันไม่มีเหตุผล เช่น กลัวที่แคบ กลัวความสูง กลัวเครื่องบิน กลัวรถยนต์ กลัวรถสีแดง กลัวรถสีเขียว กลัวรถบรรทุก กลัวสุนัข กลัวมาก เจอสุนัขเดินผ่านนี่แบบรู้สึกแบบเหมือนแบบเหมือนเหมือนแบบไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่ากลัวอะไร กลัวกระป๋อง กลัวลูกโป่งอะไรอย่างเงี้ย ลักษณะของอาการ phobia คือความกลัวมากๆ อย่างไม่มีเหตุผลและไม่สามารถที่จะออกจากสภาวะความกลัวนั้นได้ คนอื่นอาจจะมองว่ามันดูแบบอุ้ยมันดูไร้สาระอะไรเงี้ย แต่ในทางจิตวิทยานะคะ อาการของการเป็น phobia เนี้ยมันอาจจะละกัน มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะหน้าหรือทันทีทันใด แต่มันอาจจะเกิดจากหนึ่งประสบการณ์ที่ผ่านมา ซึ่งแน่นอนว่าเป็นประสบการณ์ที่มันคงไม่ได้ enjoy สักเท่าไหร่นะคะ อาจจะเป็นประสบการณ์ที่มันแย่ๆหรือมันเลวร้าย และมันฝังลึกอยู่ในใจ ซึ่งทฤษฎีของซิกมันด์ฟรอยด์คือมันฝังอยู่ในจิตใต้สำนึก ซึ่งมันไม่ได้หายไปไหน แต่มันยังอยู่แต่อยู่ลึก วันหนึ่งมันจะขึ้นมาเมื่อมันเจอสิ่งเร้าที่มากระตุ้นที่เหมาะสมกับสิ่งที่กลัวที่เก็บกดเอาไว้นะคะ เป็นการเก็บกดไว้ในจิตใต้สำนึกนั่นเอง ลักษณะของผู้ที่มีอาการทั้ง panic และ phobia นะคะ แม้ว่า ทั้งสองความกลัวนี้มันจะมีความแตกต่างกันในรายละเอียด แต่ทั้งสองความกลัวนี้ไม่ว่าจะเป็น phobia หรือว่า panic นะคะ สิ่งที่มันเหมือนกันก็คือมันส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของบุคคลคนนั้น จะต้องได้รับการปรับพฤติกรรม การให้ความช่วยเหลือโดยนักจิตวิทยาหรือว่าผู้ที่เชี่ยวชาญเฉพาะทาง เพราะฉะนั้นเรื่องของ phobia และ panic เป็นสิ่งที่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิต ถ้าเรารู้ว่าเราอยู่ในลักษณะไม่ว่าจะเป็น phobia หรือ panic นะคะ ถ้าเราทราบเรารู้ตัวเราต้องพยายามที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ถ้าปรับเองไม่ได้ก็ขอคำแนะนำขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญนะอาการเหล่านี้จริงๆแล้วสามารถที่จะคลี่คลายบรรเทาแล้วก็เยียวยาให้มันลดน้อยถอยลงได้ ซึ่งจะทำให้การใช้ชีวิตของเราง่ายขึ้นเข้าสู่สภาวะปกติได้ หรือค่อนข้างปกติได้ อาการ panic และ phobia เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ถ้าทราบว่าตัวเองเข้าข่ายลักษณะดังกล่าว ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเอง ถ้าปรับไม่ได้ก็ขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญนะคะ และจะทำให้เราสามารถที่จะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น แล้วก็อาการทั้ง phobia และ panic ก็อาจจะหายไปได้ในที่สุดนะคะ ลองใส่ใจตัวเอง อย่าอายที่จะบอกว่าที่จะยอมรับแล้วกัน อย่าอายที่จะยอมรับว่าตัวเองกลัวในเรื่องไร้สาระแบบนี้ อย่าอายที่จะยอมรับว่าฉันเข้าข่าย phobia ฉันเข้าข่าย panic นะ ถ้ารู้และปรับมีผู้ที่เชี่ยวชาญให้คำแนะนำ เราจะสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรม แล้วก็ปรับเปลี่ยนความกลัวเหล่านั้นให้หายไปได้นะคะ สาระดีๆทางจิตวิทยาวันนี้นะคะ เรื่องของความกลัวก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ผ่านมาเจอผ่านมาฟังแล้วก็ผ่านมาเปิดใจแล้วกันเนาะเปิดใจนะคะ และคิดว่าเอ๊ะฉันเป็นแบบนี้หรือเปล่าเอ๊ะฉันต้องปรับเปลี่ยนอะไรบ้างหรือเปล่านะคะ ขอให้ทุกคน enjoy กับชีวิตนะคะ สู้ๆค่ะ สู้ๆค่ะ